สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวอีกแล้วเนาะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้สาวบิวก็อยู่เฮือนเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้สาวบิวก็มีภารกิจหนึงเนาะซึ่งอ้ายเพิ่นอยู่ทางอันประเทศไทยเนาะเพิ่นอยู่อันศรีสะเกษเนาะท่านผู้ชม ที่เพิ่นอันเคยส่งเงินมาให้สาวบิวอันเป็นสะพานบุญที่ว่าไปถวายสังฆทานนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยอันส่งเงินมาให้สาวบิวอัน จำนวนเงินก็4,000เนาะเพิ่นส่งมาให้สาวบิวไปซื้ออันเพิ่นว่าเอาซื้อขนมไปแจกนักเรียนเนาะแต่สาวบิวบ่ได้ซื้อขนมเนาะท่านผู้ชมช่วงนี้ย่านนักเรียนเพิ่นอันเป็นหวัดเนาะเพราะว่าช่วงฤดูหนาวท่านผู้ชมสาวบิวก็เลยสิซื้อแบบปึ้มซอมิกเนาะแล้วก็ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหรือว่าน้ำขนมจีนเนี่ยเนาะท่านผู้ชมไปแจกจ่ายให้น้องๆนักเรียนกินมื้ออื่นเนาะที่โรงเรียนบ้านห้วยยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตซึ่งเป็นบ้านของสาวบิวเองเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็ อยู่เฮือนท่านผู้ชมสาวบิวสิไปตลาดเนาะไปซื้อเครื่องอะไรท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณ 2-3 โมงแล้วเนาะท่านผู้ชมก็ยังแดดแห้งอยู่เนาะเพราะว่าแดดก็ เพื่อไปเพื่อมาท่านผู้ชมเพราะว่าสาวบิวนั่งรถวีโก้คอยาวไปเนาะ รถกระบะอะไรท่านผู้ชมกระบะคอยาวของสาวบิวเนาะ ตอนนี้สาวบิวก็สิไปซื้อเครื่องผู้และอยู่หลักตลาดหลัก35ผู้แหละเนาะ ไปซื้อแบบอุปกรณ์การเรียนของน้องๆอะไรเนาะแต่สาวบิวบ่ได้ซื้อขนมเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง เด็กน้อยบ่ค่อยอยู่ดีเนาะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงฤดูหนาวเนาะเด็กน้องก็สิเป็นหวัดเนาะสาวบิวก็เลยบ่ได้ซื้อท่านผู้ชมบ่ได้ซื้อขนมเนาะซื้อแบบ ปึ้มมิกซอแบบนี้เนาะแล้วก็สิซื้ออัน นมคำเงินเหลือสาวบิวก็สิซื้อนมท่านผู้ชมตอนนี้สาวบิวก็สิไปซื้ออัน น้ำข้าวปุ้นมาเนาะไปเอากับซื้อน้ำซื้อหยังมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้น้องๆนั่นแหละเนาะ ที่เอาสิเอาไปแจกจ่ายเพิ่น ตอนเช้ามื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเป็นมื้อวันอังคารท่านผู้ชม ก็ไปชมบรรยากาศข้างๆทางเลยว่า เพื่ออันตอนออกเนาะท่านผู้ชมเพื่อไปหลัก35พุ่นแหละเนาะว่า ในอันตลาดเพิ่นมีหยังแหน่เนาะว่าเพิ่นปิดแล้วบ่เนาะท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเนาะก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้บิว 4,000 เนาะที่ให้ไปซื้อ อุปกรณ์ให้น้องๆนักเรียนเนาะ มื้อนี้ค่ะบิวก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อให้อ้ายสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้อ้ายคิดสิ่งใดก็ขอให้อ้ายสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะตื่นมื้อเช้ามากให้อ้ายขี่รถตื่นลงเฮือนก็ให้อ้ายได้เงินได้คำเด้อขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิช่วงฤดูอัน ปีใหม่อะเนาะท่านผู้ชมใกล้สิ2021ใกล้สิเบิดแล้วเนาะก็ให้พญาโลคากับผู้แหละไปนำปีเก่าผู้แหละเนาะบ่ให้ เพราะว่าสิเข้าฤดูอัน ปีใหม่แล้วเนาะก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและในครอบครัวของอ้ายเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆท่านผู้ชมตอนนี้สบิวก็สิพาท่านผู้ชมนั่งรถกระบะออกไปเนาะ ไปชมบรรยากาศข้างๆทางนำสบิวเลยเนาะ ตอนนี้ก็ออกจากเฮือนแล้วเนาะท่านผู้ชมสบิวก็ไปกับอันแม่สาวนุ้ยเนาะ นางเอกช่องสบิวท่านผู้ชม สบายดีพี่น้อง กุ๊กก็บ่ใส่หมวกก็บ่ใส่ท่านผู้ชมเอ้ย โซหน้าขาวเพิ่นว่า ก็ไปลุ้นนำกันไปเบิ่งนำกันเนาะท่านผู้ชมว่าในตลาดสิมีหยังแหน่เนาะเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วย้านเพิ่นปิดเนาะ จักว่าสิบ่มีกระปุ้นบ่จักเนาะท่านผู้ชมต้องสั่งเอามื้ออื่นเช้าต้องไปเอาแต่เช้าเนาะ วันนี้สบิวก็พา FC นั่งรถกระบะคอยาวกะดอกแดกดอกแดก <laughs> โอ้ย มันก็สิสั่นเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ บ้านซาบิวบ่ได้มีทางยางเนาะหรือทางคอนกรีตท่านผู้ชม มันก็สิเป็นคุ้มแบบนี้แหละเนาะ ยามแรกพอไปอยู่ท่านผู้ชมคนนี่ไปบ่ได้เนาะ มันเปื้อนท่านผู้ชม ค่ำแล้วยังบ่ทันได้ฮอดไสยังบ่ทันได้ออกแต่บ้านก็ค่ำแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เผื่อโง่ไปโง่มาจักว่าตะเวนสิตกดินเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาฮอดทางใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมผู้แรกก็สิมุ่งหน้าเข้าอันตลาดหลัก35พุ่นแหละเนาะ ก็ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะท่านผู้ชม4 โมงแล้วเนาะ เผื่อมาฮอดจักว่า5-6 โมงจ้ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านหลัก35แล้วเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านหลัก35เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ผู้แรกสิไปซื้อเครื่องผู้แรกบ่อนปั๊มน้ำมันพุ่นละท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนสามแยกเนาะท่านผู้ชมก็ผู้แหละสิไปอันซื้อเครื่องอยู่ตลาดก่อนเนาะย้านเพิ่นปิดเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะท่านผู้ชม ย้านบ่ทันอันพักอิหยังเพิ่นนั่นแหละ ตอนนี้เราก็พู้นแหละเนาะท่านผู้ชมไปตลาดพู้นแหละเนาะก็ไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะท่านผู้ชมว่าในตลาดของเราสิมีหยังแหน่เนาะ มื้อนี้สาวบิวก็พา FC เข้าในเมืองนะท่านผู้ชม ตอนหน้าเราก็สิเป็นนั่นตลาดบ้านหลัก35เนาะท่านผู้ชม เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้เราก็เข้ามาบ่อนหน้าตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ข้างนี่ก็สิเป็นแบบว่าโซนแบบว่าเพิ่นขายปิ้งไก่ขายน้ำท่านผู้ชม ปิ้งไก่บ้านหลัก35บ่ ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดบ้านหลัก35เป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมสบิวก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปอัน เบิ่งไปชมนำกันเนาะในตลาดว่ามีหยังแหน่เนาะท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิเรียกท้องต้น
แม่นบ่น้ำหนักข้าวปุ้น
บ่ได้เอาเงินเลยครับ
ตอนนี้เราก็ซื้ออันน้ำหนาข้าวปุ้นก่อนนะท่านผู้ชมยังบ่ได้ซื้อกระเทียมเนาะ
ตัวนั้น208,000บ่
เราซื้อกระเทียมแล้วก็น้ำหนาข้าวปุ้นแล้วเราก็ไปซื้อผักเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นก็ซื้อปลาแดกเนาะท่านผู้ชมไปอันใส่น้ำข้าวปุ้นเนาะเพิ่นว่า กะหล่ำซื้อเลยบ่
ชื่ออะไรนั่นแหละกะหล่ำ
ซื้อกะหล่ำเลย
โลหนึ่ง7,000เลยกันนะ
กะหล่ำโลนึง7,000พู้
โดย
บ่ลดเลยบ่เจ้
ตอนน่ะ8,000เดี๋ยวนี้มันลงแล้ว
เอาสลัดกันยัง
คือมื้อเลยขาย8
ตอนนี้เพิ่นก็เลือกอันเหยื่อข้าวปุ้นเนาะท่านผู้ชม สิเอาสลัดแหน่ผักหอมรวมพร้อม
ตัวนี้ 2 3 หัว5
กะหล่ำนะ
โดย
ตอนนี้เพิ่นกำลังเลือกผักอยู่เนาะท่านผู้ชมเอากะหล่ำ3 โล เพิ่นก็เอาอันสลัดพร้อมเนาะแต่ผักสะบิวก็ยังบ่ทันได้ใหญ่เพิ่นก็ซื้ออันผักสารเคมีไปก่อนเนาะ เพราะเพิ่นจะไปเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นมื้ออื่นเนาะท่านผู้ชม แถมอยู่แล้วแม่ค้า
จ้าแถมหนึ่งหมัก
ซื้อหลายบ่แถมบ่เพิ่นว่าท่านผู้ชมต้องตอนแม่ค้าอีกเนาะแม่ค้างามใจดี ตอนนี้เราก็ซื้อเครื่องเฮ็ดข้าวปุ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมอันธงแดงๆนี่เป็นธงอันข้าวปุ้นเนาะ แต่ละเจ้าท่านผู้ชมเพราะว่ามันเบิดแล้วเนาะ
เบิ่งดูครบบ่
รายการ น่าจะครบมั้ง รายการต่อไปเราก็สิไปซื้ออันพวกปึ้มพวกซอเนาะพวกมิกเนาะท่านผู้ชมพู้นแหละร้านอยู่ปั๊มน้ำมันพู้นแหละเนาะท่านผู้ชมทางเมือพู้นล่ะไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอด บ่อนที่เราสิซื้อ มิกซื้อปึ้มแล้วเนาะท่านผู้ชมพู้นแหละ บ่อนร้านต่อหน้าเราพู้นเนาะ ตอนนี้แวะใส่น้ำมันก่อน ตอนนี้สบิวก็มาฮอดร้านซื้ออุปกรณ์แล้วเนาะท่านผู้ชมอุปกรณ์การเรียนแล้วก็สบิวก็สิเข้าไปเลือกเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะท่านผู้ชม ไปเข้าไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ
ติดตามแพ็คเท่าไหร่จ้ะ
นี่นะ มาอันนั้นนพี่บ้าน้อยแพ็คเท่าไรอันนี้
แพ็คเท่าไหร่เอ่ย
200นะ
ได้นะจ้า
32,000
แพ็คหนึ่ง32,000
เออ60หน้าคุณอันนี้28 60หน้าคุณ32อันนี้28คนลง
แพ็คหนึ่ง28,000
60หน้าเลย32เพราะว่าจำนวนมันหลายกว่า จำนวนทางใน
ตอนนี้เราก็ซื้อเครื่องอุปกรณ์ของนักเรียนก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมได้นม2แพ็คแล้วก็พวกปึ้มซอยางลึบมิกแล้วก็มิกเนาะท่านผู้ชม ก็ได้กล่องโฟมหลายอย่างเนาะท่านผู้ชมจนเต็มรถอีแตนเนาะ บัดนี้สบิวก็สิพา FC พู้นแหละเมือพู้นแหละเนาะบัดนี้เมือบ้านของสบิวพู้นแหละเนาะ นั่งรถอีแต๊ะเมือนำกันเลยเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ออกมาจากร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมก็ได้เครื่องจนสิเต็มรถอีแตนเนาะ ค่ำเมื่อแต่เว้นสบิวก็สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนั่นเลยเนาะท่านผู้ชมคำว่าเมื่อแล้วก็ค่ำแล้วก็มื้ออื่นตอนเช้าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ ค่ำเฮาเมื่อทานเฮาก็สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเลย บรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชม สบิวกามาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมกาค่ำพอดีเนาะกาเฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะแต่สิคนเครื่องลงเครื่องที่สบิวซื้อมาเนี่ยท่านผู้ชม กาค่ำแล้วเนาะมื้ออื่นสิเปลี่ยนเป็นมื้ออื่นเช้าเนาะจังสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแต่เช้าๆท่านผู้ชม แต่ตอนนี้มันมาแล้วมันค่ำท่านผู้ชมสบิวก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮากาคนเครื่องลงแต่รถนำกันเลยเนาะ ตอนนี้สบิวกาคนเครื่องลงแต่รถแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมว่าสิพากันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกาค่ำก่อนเนาะสบิวก็เลยสิเปลี่ยนเป็นมื้ออื่นเช้าเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องไปซื้อเครื่องกา แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมรวมทั้งหมดที่เขาซื้อกับเบิด4,000เนาะเป็นเงินกาล้าน3 แสนจัก300,000กว่าท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ